เช้านี้มาดูตาอ้วนกันนะคุณโยมนะ ไฟบ้านตาอ้วนนะก็จะติดข้างหน้า เพื่อที่จะไม่ให้ข้างในสว่างเกินไป โซลาร์เซลล์ดับเลยนะคุณโยมนะ โซลาร์เซลล์ตัวเนี้ยพอเช้าๆมาก็จะดับ ตาอ้วนนอนไหนเอ่ย อ๋อ คุณโยมเห็นไหม นะตาอ้วนนอนเลยนะ ตาอ้วนนอนบนหลังคาคุณโยม นะตาอ้วนนอนบนหลังคา นอนสบายสบาย ตาอ้วนนอนสบายคุณโยม นอนน่าสงสารเนาะ <laughs> เจริญพรยามเช้านะคุณโยมนะ นอนอยู่ตรงนู้นคุณโยมข้างบน เอาคลิปมาฝากญาติโยมนะว่าจ๋อนอนที่ไหนนะ ตอนนี้ลูกเณรกำลังทำวัตรอยู่คุณโยม ในยามเช้าๆขอบุญนี้จงถึงแก่จ๋อขอให้จ๋อมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับ FC นานๆนะลูกนะ พอรักลูกนะลูกนะเจริญพร คัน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  ตาอ้วนของเราโยม ตาอ้วนคัน <laughs> นอนบนหลังคานะโยมนะ ตื่นแล้วคุณโยมนะส่องไฟตื่นเอา มันดูมันโยม นะ รู้ว่ามีคนมา <laughs> ดูความ หัวจิ้นของเขาคุณโยมนะความน่ารักใสๆของท่านประธานจ๋อนะโยมนะ พอเห็น <laughs> นอนแบบไอ้ดูน่ารักนะ สุดยอดเลยตาอ้วนนะ <laughs> นะก็กลางคืนมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะคุณโยมนะด้วยความที่มันไกลอาตมาภาพอยู่ข้างนอกกรงจ๋อไม่อยากเข้าไปเพื่อรบกวนเขา นะการที่เข้าไปรบกวนในเวลาที่จ๋อนอน แสดงว่าเราไม่ได้รักจ๋อจริงนะเพราะฉะนั้นการที่รักจ๋อจริงหนึ่งต้องรักษาสุขภาพของเขาไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ ที่จะมาไลฟ์สดที่จะมาถ่ายคลิปนะเพื่อจะให้เอายอดวิวเพื่อจะเอาค่าโฆษณานะโยมนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นอนสบายสบายโกงตูดคุณโยมโกงตูดเลยโอ้โหนอนสบายเลย <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆขอญาติโยมจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทำอะไรก็นะสำเร็จนะเจริญรุ่งเรืองมีความสุขตลอดทั้งวันนะโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะค้าขายนะก็ขอให้ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าคุณโยมเด้อนะใครที่เจ็บป่วยนะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกท่าน ทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญสาธุ นอนสบายคุณโยมตะวันของเรา <laughs> เอาความน่ารักมาฝากนะโยมนะเจริญพร
Bhavantu te.
รักขันตุ สุรักขันตุ สุสุธัมรัสมิง พระพุทธคุณัง สุสุธัมรัสมิง พระธัมเมตัง สุสุธัมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะ สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวเด ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้คืน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภะวันตุ เต รักขันตุ สุรักขันตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ